สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ครูตู้จะพาเด็กไปทำความรู้จักกับ โลกที่เราอยู่ ในวันนี้นะเราจะไปดูกันว่าโลกของเราเนี่ยมีอะไรให้เด็กๆได้สำรวจกันบ้างนะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปดูด้วยกันเลย โลกที่เราอยู่บันทึกสำหรับการใช้ชีวิตบนโลกนี้ โดย Oliver Jeffers และนี่ก็คือระบบสุริยะจักรวาลที่เราอยู่ มีดาวเต็มไปหมดเลย และเด็กรู้ไหมนะว่าโลกของเราอยู่ที่ไหนเอ่ย เราอยู่ที่นี่ สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ดาวเคราะห์ดวงนี้ เราเรียกมันว่าโลก โลกเป็นทรงกลมขนาดใหญ่ ล่องลอยอยู่ในอากาศ เราอาศัยอยู่ที่นี่ ดีใจที่เราได้เจอกัน เพราะอวกาศน่ะกว้างใหญ่มากเลยนะ บนโลกมีอะไรหลายอย่างให้เราดู มีอะไรหลายสิ่งให้เราทำ เราไปดูกันดีกว่า โลกประกอบด้วยสองส่วน ได้แก่แผ่นดิน ซึ่งมีหินและดิน แล้วก็ทะเล ซึ่งมีน้ำเต็มไปหมดเลย เรามาคุยเรื่องแผ่นดินกันก่อน มันคือที่ที่เรากำลังยืนอยู่ตอนนี้ เรารู้เรื่องของแผ่นดินมากเลยล่ะ เด็กๆเห็นไหม โลกของเรามีทั้งพื้นที่แห้งแล้ง ที่ราบ เนินสูงสูงต่ำต่ำ ที่ที่ร้อนสุดๆ ภูเขาที่มียอดแหลม และที่ที่เย็นจัดเลย แล้วต่อไปก็ทะเล ทะเลเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ เรารู้เรื่องของทะเลนิดหน่อย แต่เราค่อยพูดถึงเรื่องนี้ที่หลังดีกว่า ตอนที่เด็กๆว่ายน้ำเป็นแล้วนะ แล้วก็มีเรื่องของท้องฟ้าด้วย แต่มันก็ค่อนข้างซับซ้อนหน่อย เหนือโลกของเราไป มีดวงดาว มีสิ่งต่างๆให้เราสำรวจเต็มไปหมดเลย เราไปต่อกันเลยนะ มีผู้คนมากมายอาศัยอยู่บนโลก เด็กๆก็เป็นคนคนหนึ่ง และเด็กๆก็มีร่างกายด้วย คอยดูแลให้ดีๆนะ เพราะหลายส่วนน่ะก็งอกใหม่ไม่ได้นะ จำไว้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดของสำหรับคนเราน่ะ ก็คือต้องกิน ดื่ม และทำให้ร่างกายอบอุ่น ผู้คนมีรูปร่าง ขนาด และสีผิวที่หลากหลาย เราทุกคนอาจดูต่างกัน ท่าทางต่างกัน เสียงต่างกัน แต่เราก็เป็นคนเหมือนกันทั้งนั้น บนโลกนะก็ยังมีสัตว์ต่างๆด้วย แต่ละชนิดน่ะมีรูปร่าง ขนาด และสีสันที่หลากหลายกว่าคนอีกนะ พวกมันพูดไม่ได้หรอก แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะทำลายพวกมัน เด็กๆอาจจะยังพูดไม่ได้เหมือนกัน แม้ในหัวของเด็กๆน่ะจะมีคำถามเต็มไปหมด อดทนหน่อย อีกไม่นานเด็กๆก็จะได้เรียนรู้การใช้คำถามต่างๆแล้วล่ะ เมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสง เป็นเวลากลางวัน เราก็นั่งทำนั่นทำนี่ไป ที่เหลือน่ะก็จะเป็นเวลากลางคืน เมื่อทุกอย่างมืดมิด เหลือเพียงแสงสว่างจากดวงจันทร์ เราก็นอนหลับกัน บางครั้งหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกก็ดำเนินไปอย่างเชื่องช้า แต่ส่วนใหญ่แล้วก็รวดเร็วเหลือเกิน เด็กๆแบ่งเวลาให้ดีนะ เวลาน่ะมักผ่านไปก่อนที่เราจะทันรู้ตัวซะอีก แม้พวกเราจะสร้างสรรค์อะไรมามากขนาดนี้แล้ว แต่ก็ยังทำไม่ได้ทุกอย่าง ก็เหลืออีกหลายอย่างเลยแหละที่ให้เด็กๆทำต่อ เด็กๆจะค้นพบสิ่งต่างๆเพื่อตัวเอง แต่อย่าลืมบันทึกไว้เพื่อคนอื่นด้วยล่ะ โลกดูกว้างใหญ่ก็จริง แต่ก็มีพวกเรานี่แหละ อยู่บนโลกใบนี้ เจ็ดพัน ล้านคน และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ดังนั้นนะเด็กๆ จงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน เพราะทุกอย่างนะมีเพียงพอสำหรับทุกคนอยู่แล้วล่ะ และนั่นก็คือโลกของเรา เด็กๆ จงดูแลโลกของเราให้ดีที่สุด เพราะโลกของเราน่ะมีแค่ใบเดียว ส่วนตอนนี้ถ้าเด็กๆอยากรู้เรื่องอื่นอีก ก็แค่ลองถามคุณพ่อคุณแม่ และเมื่อคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆเด็กๆ เราก็ยังมีคนอื่นให้ถามนะ เพราะเด็กๆน่ะไม่ได้อยู่ตามลำพังบนโลกใบนี้